ปกติแล้วก็พิมพ์คำว่า OBS OBS Enter แล้วเราก็จะเจอกับ คำว่า OBS Broadcast Software แล้วก็คลิกเข้าไปเลย ไปดูหน้าเว็บไซต์เขาเลยอ่า เราก็จะได้เข้าเว็บไซต์ของเขาเป็นหน้าแบบนี้ หน้าตาแบบนี้ นะครับ เราก็สามารถเลือกโหลดได้ตาม อุปกรณ์โน้ตบุ๊กของเราครับ ถ้าเราเป็น Windows เราก็เลือกโหลด Windows ถ้าอุปกรณ์เราเป็นใช้ Mac โอ เอส เราก็โหลด Mac ถ้าอุปกรณ์เราใช้ เป็น Linux เราก็โหลดใช้ Linux แต่ในที่นี้เราเป็น Windows นะครับ เราก็ดาวน์โหลดเป็น Windows นะครับ กดเข้าไปเลย นี่มันก็จะดาวน์โหลดอัตโนมัติเลยเห็นไหมตรงนี้อ่าโอเค นี่เราจะได้อันนี้มา อ่าดาวน์โหลดมาทุกรูปแล้วใช่ไหมเรียบร้อย ลองเข้าไปนี่กด สามเหลี่ยมที่มันชี้ข้างบนเนี่ยลองเข้าไปดู Show in folder อ่า เราก็จะได้โปรแกรม OBS มาหน้าตาแบบ ต่อไปให้ลงโปรแกรม OBS อ่าดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ คลิกซ้ายดับเบิลคลิกเข้าไปเลย อ่ากด yes อ่านี่คือขั้นตอนการลงโปรแกรมพื้นฐาน เสร็จแล้วก็กด next อ่า อ่านไม่ออกไม่เป็นไร กด next ไป นะครับ อันนี้ก็คือแหล่งที่จะจัดเก็บ ข้อมูลนะครับ มันจะจัดเก็บไว้ในพื้นฐานอยู่แล้วแหละ ใน Drive C ในโปรแกรมใน Program Files นะครับ เราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรของมัน แล้วก็ install ไปเลย install ไป install ไปปุ๊บ อ่า มันก็ กำลัง install อยู่นะครับ ตอนนี้ เรียบร้อย อ่า เรียบร้อย เรามาถึงขั้นตอนนี้กันทุกทุกรูปหรือยังครับ อันนี้เป็นการลงโปรแกรมง่ายๆครับ ไม่มีอะไร ตรงนี้ถ้าเรา มันติ๊กถูกไว้ให้อัตโนมัติ ถ้าเราติ๊กถูกปุ๊บ เรากด finish ไปเนี่ย เสร็จเรียบร้อยเนี่ย มันก็จะรันโปรแกรม OBS ขึ้นมา แต่ถ้าเราไม่อยากให้มันรัน OBS หลังจาก ลงโปรแกรมเสร็จแล้วแล้วก็ติ๊กถูกออก อ่าแต่ในที่นี้เราติ๊กถูกไว้ นะครับ ให้มันรันโปรแกรมขึ้นมา ปุ๊บอ่าเดี๋ยวมันก็จะรันโปรแกรมขึ้นมา อ่าโปรแกรมมาแล้ว ครับ อ่าโปรแกรมมาแล้วนี่คือแบบ clean clean แบบขาวสะอาดเลยนะครับ ทันหมดทุกรูปนะครับ โอเคเอาไปต่อ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องสนใจอะไร กด cancel ไป กด cancel ไป อันนี้คือหน้าตาเริ่มต้นเลยนะครับ แล้วก็กดขยายให้มันใหญ่สักหน่อยนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถขยายได้ อย่างนี้สามารถขยายได้นะครับ อันนี้ก็คือโปรแกรมที่ขาวสะอาดนะครับ ส่วน การใช้งานเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะครับ แต่ว่านี้เรามาลงโปรแกรมแล้วก็ลงปลั๊กอินเพิ่มกันก่อนแค่นี้นะครับ